ธุไลฟ์นี้ขอให้เบิกบานขอให้มีความสุขใครดูโคตรโชคดีเลย
ซินเจียยูเอีย
กด OBS กดตรงโกดัง OBS
ซินนี้หัวใจ
กดตรงโกดังข้างล่างข้างล่าง
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
ข้างล่าง
ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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 
ปีนี้ปีของเราเป็นของในทุกประตูทั้งรวยรัดรวยอยู่
ไลฟ์เสร็จแล้วกด
ดูดี
ที่เดิมที่กดเมื่อกี้นะ
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จิบจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แคล้วแล้วฉันต้องรวย
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวย
โชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับให้ทองตื่นมาหายจนเพียง
มั่งมีเดินพ้น ทั้งรวย
ปีนี้ปีของเรา
แต่ของในทุกประตูทั้งรวยรัดรวยอยู่ ดูดี
ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
หยิบจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แคล้วแล้วฉันต้องรวย
รวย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  มาสปื๊ดสปาร์กันหน่อยแล้ว
มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอัด ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดสวัสดีค่ะคุณธีรวุฒิค่ะขอบคุณนะคะช่างแต่งหน้าคู่บุญนะคะวันนี้สวยมากนะคะ
อารมณ์ลอยไปตาม
<laughs> สไตล์มิสแกรนด์ค่ะ
ทำทุกวัน
ให้มันดีของเราเพิ่งไลฟ์เสร็จนะคะเพิ่งสอนเสร็จนะคะในคอร์ส16สูตรเด็ดดูดเงินบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพนะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะคอร์สนี้โอ้โห ใครได้เรียนโคตรโชคดีเลยนะคะคุณจะมืออาชีพใน ทุกๆโซเชียลเลยนะคะ กันแล้วที่เรา บอกเลยว่าวันนี้ดิฉัน <laughs> ใจเกินร้อยมากนะคะสปิริตยอดเยี่ยมมากสปิริตนะคะ เพิ่งเมื่อวานนี้ไปฉีดวัคซีนนะคะแอนตราเซเนกามาเนี่ยค่ะโอ้โหบอกเลยว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะปวดตามตัวแล้วก็มีไข้เป็นมีไข้ต่ำๆนิดนึงนะคะแต่หัวใจมันเต็มร้อยค่ะคุณขา <laughs> หัวใจเต็มร้อย เราต้องทำหน้าที่พลเมืองที่ดีสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะครูพี่ยุทธปาฏิหาริย์แห่งอินฟินิตี้ เฮ้เฮ้ วันนี้นะคะเคล็ดลับสายเสก day ที่5นะคะ day ที่5ค่ะสุดยอดคลิปมากอ่ะใครดูเขาโชคดีเลย <laughs> เฮ้ จืดตืด ตืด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  ตืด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 สวัสดีค่ะคุณกบทองพูนนะคะคุณกบทองพูนจากเวียดนามตอนนี้ยังอยู่เวียดนามอยู่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะทำไมมิสแกรนด์ผิวขาวจังเลยไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> อันนี้เป็นผิวมาตรฐานของมิสแกรนด์นะคะ เป็นผิวมาตรฐานของครูนกนั่นเอง
ลุกขึ้นมาเร็ว
เฮ้ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สเปอร์สปาร์ Yeah stream กล้องเองนะคะ ผ่านโปรแกรมOBS นะคะไลฟ์สดผ่าน โน้ตบุ๊กนะคะคอมพิวเตอร์ <laughs> เดี๋ยวนี้มิสแกรนด์เริ่มจะล้ำไอทีนะคะก็เรียกว่าอะไรโอ้โหเราเป็น ผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะมืออาชีพนะคะด้าน YouTube นะคะและเรื่อง IT ค่ะเป็นเรื่องกระจอกมากๆเลยเราเรียนรู้ได้สวัสดีค่ะคุณเอเนียลนี่ค่ะจากกัมพูชาค่ะ สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สเปอร์สปาร์ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลง <coughs> วันนี้ก็นะคะ ขอบคุณทุกคน <laughs> เปิดเพลงปาฏิหาริย์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะคุณนกสวยหรือมิสแกรนด์นะคะอดีตพยาบาลค่ะวันนี้คุณนกนั้นได้สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะสามารถพลิกชีวิตนะคะ พลิกชีวิตตัวเองขึ้นมานะเป็นนักธุรกิจ TSW บนโลกออนไลน์นะคะบอกเลยว่านะคะชีวิตคุณนกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะจากการที่ครูนกเนี่ยอนุญาตตัวเองเรียนรู้กับคนสำเร็จค่ะในวันนี้ค่ะถ้าคุณอยากจะเป็นสายเสกคุณต้องตัดสินใจที่จะเรียนตัดสินใจที่จะทำตัดสินใจที่จะผ่านวิกฤตตัดสินใจที่จะไม่เอาแล้วกับชีวิตเดิมๆค่ะ คุณนกเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยผ่านอุปสรรคมีวิกฤตในชีวิตเหมือนกันมีจุดเปลี่ยนค่ะแต่นกค่ะตัดสินใจเรียนรู้ค่ะเอาจริงกับการเรียนรู้เห็นไหมนกตอนนั้นนะนกมีความฝันว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอยากจะมีชีวิตแบบท่องเที่ยวแบบ passive income เนาะ passive life ไปเที่ยวทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณนกก็ เรามีความฝันเนาะว่าเฮ้ยเราอยากจะมีบ้านเดี่ยวแล้วอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องแบบว่าทำงานประจำนะคะ เรามีความฝันแบบนั้นอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองที่สามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้และสำเร็จทางโลกเนี่ยเพื่อไปสำเร็จทางธรรมเห็นไหมนกก็มีความฝันว่านกจะช่วยคนไปทั่วโลกค่ะนะคะพอนกได้เรียนกับครูสิตาค่ะนกได้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองของตัวเองค่ะ นกมีความฝันว่าฉันนี่แหละจะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนไปทั่วโลกเห็นไหมนะคะครูนกก็ขึ้นเป็นครูนกนะคะครูนกคนระดับโลกเห็นไหม มันเกิดจากการที่นกค่ะอนุญาตตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะอนุญาตตัวเองเรียนรู้ค่ะ คือเราไม่สนใจใครจะมองเราว่ายังไงคือนกอนุญาตตัวเองเห็นแต่คนสำเร็จเห็นแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ครูนกก๊อปปี้ครูสิตาค่ะดูครูสิตาดูครูเอย่าค่ะดูคนที่เขาประสบความสำเร็จอุ้ยทำไมเขาเก่งจังเลยทำไมเขาพูดเก่งจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเขาจากคนที่ติดลบ10ล้านขึ้นมามี100ล้านได้เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะเฮ้ยจากคนที่อยู่ห้องเช่ามาอยู่มีคฤหาสน์เป็นของตัวเองเฮ้ยทำไมเก่งจังเขาทำอย่างไรค่ะนกก็แค่ไปเรียนรู้กับคนสำเร็จค่ะคนไหนที่ไม่สำเร็จคนไหนที่ล้มเหลวในชีวิตค่ะเราไม่ส่องค่ะนกไม่ส่อง นกจะดูแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเท่านั้นเห็นแต่คนที่เราอนุญาตให้เห็นส่วนเรื่องราวลบๆไม่เลยมันจึงทำให้นกครูนกนะเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตโอ้โหนกบอกตัวเองอุ้ยฉันทำได้ฉันทำได้สักวันฉันจะขึ้นไปพูดบนเวทีและครูนกก็ทำมันได้ค่ะ ครูนกได้ขึ้นไปพูดบนเวทีเคียงข้างครูสิตาค่ะอยู่ที่การตลาดเหนือมนุษย์นะคะอยู่ ระยองค่ะและนกเห็นภาพนั้นล่วงหน้า ตอนที่นกเข้าเรียนคอร์สกับครูสิตาแรกๆเลยนะคะเห็นรุ่นพี่ขึ้นไปพูดบนเวทีค่ะนกบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากจะขึ้นไปพูดแบบนั้นจังเลยทำอย่างไรดีอ่ะเฮ้ยฉันต้องอัพตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำแถวหน้าเฮ้ยสักวันฉันทำได้ฉันต้องได้ขึ้นไปพูดบนเวทีอย่างแน่นอนสักวันมันต้องเป็นวันของฉันเอาแบบนี้เลยนะเอาแบบนี้เลยนะและนกก็ทำมันได้จริงๆค่ะ มันเกิดจากการที่อนุญาตตัวเองเรียนรู้สวัสดีค่ะนะคะลูกนกวัธิดานะคะได้เรียนคอร์ส16 สูตรเด็ดดูดเงินบนโลกออนไลน์ไหมลูกนะคะเนื้อหาแม่เด็ดไหมลูกนะ <laughs> YouTube นะคะ รู้ไหมว่าอ่ะคุณนกจะเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณนกนะเล่น YouTube เล่นอย่างเดียวอะแต่เราใช้เราอัพโหลดเราทำอะไรไม่เป็นเลยคือมาจากศูนย์เริ่มต้นจากศูนย์ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ เก่งอย่างเดียวคือไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วทีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะ ช่วยคนไปทั่วโลกอะเราอยากจะทำได้มากกว่านี้อะ เราไปเห็นคลิปวิดีโอนึงนะคะที่ของคนต่างชาติอะค่ะ ที่แบบยอดวิวเขาอะ300ล้านวิวเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยอะแล้วคลิปนั้น ลงคลิปไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วคลิปเขาก็ยังทำงานอยู่อะมันคือ passive อะ เราเห็นข้อดีตรงนั้นค่ะนกก็เลยอนุญาตตัวเองศึกษาเรียนรู้การทำคลิปวิดีโอลง YouTube นกก็ไปดูคนสำเร็จว่าเฮ้ยเขาทำยังไงเขาทำยังไง แล้วหลังจากนั้นค่ะ ครูนกก็ศึกษานะคะ ศึกษาคือเราไม่ได้ไปเรียนกับใครนะ ทำเอง เรียนรู้จาก Google ค่ะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น อัพคลิป อัพคลิป จนคลิปของครูนกติด top 10 นะคะ คนดู 200,000 นะ คลิปเดียวเนี่ยคนดู 200,000 วิว ซึ่งมันทำให้มีผู้ติดตามภายในชั่วข้ามคืนนะคะ หลักพัน จากคนติดตาม 5 คนมาเป็นหลักพัน เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอะ เราช่วยคนได้เยอะ แล้วคลิปเนี้ยใครดูโคตรโชคดีเลย เห็นไหม จิตตั้งต้นที่ดีอะ มันก็เลยทำให้นกแบบ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ จักรวาลก็เลยแบบเฮ้ยส่งความมั่งคั่งทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก สุขภาพและความสุขให้กับคุณนกอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม แล้วในวันนี้ค่ะ คุณนกก็ได้มา ขึ้นเวทีระดับโลกอีกครั้งหนึ่ง คุณนกรู้สึกว่าเนี่ยฉันกำลังขึ้นเวทีระดับโลกกำลังสปีด แบ่งปัน ความสำเร็จให้กับผู้คนไปทั่วโลก เห็นไหม ซึ่งโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดวิกฤตต่างๆที่เข้ามาทำให้คนต้องอยู่บ้าน แล้วโลกออนไลน์อะค่ะ มันมีอิทธิพลมาก ทุกคนเห็นหน้ากันผ่านมือถือ ผ่านโน้ตบุ๊ก ผ่านคอมพิวเตอร์ เห็นไหม โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราก็ได้มาเห็นหน้ากัน นั่งไลฟ์อยู่บ้านค่ะ แต่นกรู้สึกว่านกกำลัง speech บนเวทีระดับโลก ซึ่งมีคนเป็นพันคนที่ฟังเราอยู่ อันนี้คือความรู้สึกนะ <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งใหญ่มาก มันอลังการมากจริงๆค่ะ ในวันนั้นที่คุณนกเห็นภาพตัวเองว่าเฮ้ยสักวันฉันจะขึ้นไปพูดบนเวทีเหมือนรุ่นพี่ และนกก็ทำมันได้ เห็นไหม นกเซเยสตัวเองว่าเฮ้ยเอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้นะ จะไม่บอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอก ไม่ จะไม่เคยบอกว่าเฮ้ยมันห่างไกลกับฉันมาก ก็เหมือนกับที่ครูสิตาได้พูดถึงนะคะ ว่าเฮ้ยเราคู่ควรกับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์หลังละ100 ล้านมันก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะจักรวาลแห่งนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ รถคันละ12 ล้าน มันก็คู่ควรกับเราอ่ะ เพราะเราคู่ควรไง เพราะโลกใบนี้มันเหลือเฟือ จริงไหมคะ ถ้าเรา พูดกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันคู่ควรเนี่ย คุณก็คู่ควรทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณถ่อมตนค่ะ ถ่อมตนไม่กล้า แม้กระทั่งจะบอกว่า ฉันไม่คู่ควรหรอก มันคงเยอะเกินไปสำหรับฉัน สำหรับฉันอยู่แค่ห้องเช่าอยู่แค่ทาวน์เฮาส์ก็พอ ฉันไม่คู่ควรกับบ้านเดี่ยวหรอก ฉันไม่คู่ควรกับคฤหาสน์หรอก คุณกำลังดูถูกตัวเอง กำลังกดศักยภาพตัวเองมากกว่า จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณสุคนธรัตน์ วันนี้สุดยอดมากเลย ได้ความรู้มากมาย โอ้โห นกขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ รู้สึกดีใจจังเลยนะ <laughs> ที่ โอ้โห ที่แบบได้ความรู้จากคุณนกนะคะ คือในตัวเนี่ยมีของเยอะมากเลยนะ อยากจะให้เยอะมาก แต่ว่าเวลามันเร็วอะ เวลามันหมด แล้วเราต้องกระชับเวลา เพราะว่าต้องเผื่อเวลาให้กับพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปเร็วนิดนึง แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนอะ ไม่ได้อะไรก็ต้องได้แหละ ได้เล็กได้น้อยได้มาก <laughs> อย่างน้อยก็ต้อง สร้างช่องบัญชี YouTube เป็นเนาะ นะคะพอเราสร้างช่องเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube ได้ไงนะคะ คือนกตื่นเต้นมากจริงอะนกรู้สึกว่าต้องขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวคุณนกเองค่ะ เป็นล้านๆครั้ง ที่ในวันนั้นอนุญาตตัวเองเรียนรู้ อนุญาตตัวเองลงมือทำ นกทำ YouTube แบบไม่รู้เรื่องนะคะ ลงมือทำแบบไม่รู้อะไรเลย นก search Google ค่ะ และนกก็ไปดูครูเสียส้ม ดูคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์อะ ไปดูเก๋ไก๋สไลเดอร์ ไปดูบี้เดอะสกา อุ้ย ยอดวิวเขาเป็น ล้านวิวอะ แล้วเขาสามารถสร้างรายได้ แค่คลิปคลิปเดียวน่ะ เป็นร้อยล้านน่ะ เฮ้ย นกรู้สึกว่า เฮ้ย มันเจ๋งมาก แล้วเราให้ความสำคัญในแอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มของ YouTube อะ อันดับหนึ่งเลยนะ นกรู้สึกว่า นกทำงานครั้งเดียวม้วนเดียวจบ เห็นไหม ทำงานครั้งเดียวม้วนเดียวจบแบบไหนรู้ไหม คือนกอัพคลิป แล้วคลิปวิดีโอนกค่ะ มันมีคนดูตลอด แต่เมื่อเรามาเปรียบเทียบกันนะ คลิปวิดีโอของนกที่ไลฟ์สดอะค่ะ ในเพจ หรือว่าใน Facebook เผื่อวันหนึ่งค่ะ Facebook ล่ม หรือเพจล่ม หรือโดนบล็อก โดนแฮ็ก เห็นไหม หาคลิปไม่เจอ แต่ YouTube แค่ search เข้าไปใน Google ค่ะ search คำใดก็ได้ search keyword ที่มันเกี่ยวข้องกับเราอ่ะ มันจะขึ้นมาหมดเลยนะ ถ้าไม่เชื่อ ลองไป search ดูใน Google ค่ะ search Facebook ตัวเองก็ได้อะใน Google ลองทำดู search ชื่อตัวเองอ่ะ หรือ search ชื่อ Facebook ของตัวเองใน Google มันจะขึ้นมาเป็นช่อง YouTube ของคุณเลย ถ้าคุณมีช่อง YouTube มันจะขึ้นมาหมดเลย นั่นแสดงว่าเราทำงานง่าย เห็นไหม Facebook Google ง่าย และเป็นที่ต้องการ และเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกอยู่แล้ว 2,000 ล้าน user ที่เขาใช้กันทั่วโลกอ่ะ ซึ่งมันมากมายมหาศาลจริงๆ และมันไม่อยู่แค่เนี้ย มันขึ้นอัปเดตขึ้นทุกวันทุกวัน เห็นไหม ถ้าคุณมองเห็นข้อดีค่ะ คุณจะสามารถสร้างรายได้บนช่อง YouTube ได้เลย ในวันนี้ที่คุณนกมีวันนี้ได้ค่ะ มันเกิดจากการที่คุณนกฝันใหญ่ ฝันใหญ่ แล้วไปดูคนสำเร็จแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้ ฉันก็ทำได้ ตอนที่คุณนกเข้าการตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตานะคะ เมื่อ2ปีย้อนหลัง เห็นรุ่นพี่ขึ้นพูดบนเวที อุ๊ย เขาสง่างามมาก เขาเก่งจังเลยอ่ะ เขาพูดเก่งมาก เขามีผลลัพธ์ สักวันฉันจะทำแบบนั้นได้ สักวันฉันจะเป็นเหมือนรุ่นพี่ สักวันฉันจะขึ้นไปพูดบนเวทีระดับโลกแบบนั้น นกพูดแบบนั้นจริงๆค่ะ แล้ววันนี้มันก็เป็นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนกเคยพูดตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่เลยนะ นกบอกเฮ้ยสักวันนะ ฉันเนี่ยจะไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ฉันจะได้ไปทำออนไลน์เต็มตัวแล้ว ฉันจะได้ท่องเที่ยวทั่วโลกแล้ว แล้ววันนี้ค่ะ คุณนกก็ได้ มี passive อะ แล้วนกก็ได้มี passive life passive income แล้วนกก็มีชีวิตที่สุขสบาย มีความสุขมากขึ้นน่ะ เฮ้ย ในวันนั้นที่เรา say yes แล้วบอกกับจักรวาลว่าฉันจะเอาแบบนี้ แล้วมันก็เป็นจริง วันนี้คุณกล้าไหม คุณกล้าคิด คุณก็มีสิทธิ์ได้ บ้านเดี่ยวก็เหมือนกัน คุณอนุญาตตัวเองไหมว่าเฮ้ยสักวันฉันจะมีบ้านเดี่ยว คุณเห็นบ้านสวยๆค่ะ คุณไดโว่เลย เนี่ย เอาแบบนี้เลยนะจักรวาล เดี๋ยวสักวันฉันจะซื้อแบบนี้เลย ฉันจะเอาแบบนี้เลย เห็นไหม เราจะไม่ถ่อมตนว่าฉันคงไม่คู่ควรหรอก ไม่ค่ะ เราจะไม่ลดศักยภาพ เราจะไม่ลดพลังตัวเองลง ทุกอย่างมันเหลือเฟือ เฮ้ย มีคนเป็นอายุน้อย100 ล้านได้ ฉันก็ทำได้ เอาแบบนี้เลยนะคะจักรวาล เอาแบบนี้เลยนะคะจักรวาล รายได้วันหนึ่งเข้าวันละ10 ล้าน เอาแบบนี้เลยนะคะ ฉันทำได้ เรามีหน้าที่สั่งจักรวาลค่ะ เห็นไหม สั่ง ก็คือพูดด้วยความสุข ด้วยอารมณ์เบิกบาน แต่ไม่ได้คาดหวังนะ และมันก็ได้จริงๆ เห็นไหม <laughs> ทุกอย่างอยู่บนความเหลือเฟือ ก็คือหมายถึงว่าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ไง เราเชื่อว่ามันง่ายไง แต่ถ้าเราคิดว่ามันยากมันจะไม่ได้ค่ะ ถ้าเราคิดว่าหุย การที่จะมีบ้านเดี่ยวอะนะ มันต้องนู่นนี่นั่น หรือว่าต้องใช้เงินนู่น โอ้โห ไม่ได้หรอกค่ะ คิดเยอะนะ กฎจักรวาลไม่ใช่กฎแห่งความคิดเยอะ เป็นกฎแห่งการคิดง่ายๆ สบายๆ ง่ายๆ สบายๆ ง่ายสบายสำเร็จคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาล วันนี้ลูกก็ทำได้ค่ะ คุณก็ทำได้ ตั้งเป้าให้กับตัวเอง ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง แล้วทำ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ แต่คุณต้องลงมือทำนะคะ วันนี้คุณสร้างช่อง YouTube มาก็จริง แต่คุณไม่นำคลิปวิดีโออัปโหลดเลย คุณไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่มีประโยชน์ คุณรู้นะว่าต้องสร้างช่องอีก คุณรู้นะว่าต้องเปิดช่องที่สามารถสร้างรายได้ได้ คุณรู้นะว่าต้องทำ แต่คุณไม่ทำสักทีอ่ะ รู้นะแต่ไม่ทำ เท่ากับศูนย์ค่ะ ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนแล้วก็ลงมือทำ นกเป็นคนหนึ่งที่เรียนแล้วก็ทำทันทีค่ะ ทำทันทีแล้วก็ถี่แล้วก็บ่อยด้วย บ่อยซ้ำค่ะ ครูนกเรียนรู้กับครูสิตาค่ะ เรียนรู้กับครูผู้สร้างชีวิตของครูนกเนี่ย ทำให้ครูนกได้เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนตัวเองใหม่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แทบจะไม่เหลือคราบคนเดิม ไปดูคลิปวิดีโอของครูนกเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ ยัง โอ้โห ยังเบบี ยังแบบว่าบ้านๆอยู่เลย แล้วคลิปมันก็พัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้น ตัวเราก็พัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้น เห็นไหม ทุกอย่างมันต้องพัฒนา ครูนกพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดค่ะ แล้วทุกวันนี้ค่ะ ได้มาอยู่บ้านเดี่ยวมีชีวิตที่ดี และได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นผู้นำแถวหน้าที่ออกมาสอน ออกมาแบ่งปันคลิป สิ่งดีๆ ความรู้ดีๆ ให้กับผู้คนไปทั่วโลก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า เฮ้ย ได้เลย มันเกิดจากการที่เราฝึกฝนตัวเอง เรียนรู้ลงมือทำ จนเกิดความชำนิชำนาญ เกิดเป็น professional ค่ะ และมีผลลัพธ์ที่ชัดเจน นกกล้าบอกว่า เฮ้ย นกสามารถเสกสร้างรายได้จากช่อง YouTube ก็หลักแสน แต่ไม่ใช่เลขหนึ่ง 300,000 ค่ะ ซึ่งมันทำให้นกเฮ้ยแบบ มันง่ายจังเลยอ่ะ มันโคตรง่ายจริง มันไม่ใช่เรื่องยาก เราเห็นประโยชน์ตรงนี้ เรารู้สึกว่าเราช่วยคนได้เยอะกว่านี้ ซึ่งเงินมันเป็นเรื่องรองอยู่แล้ว แต่จักรวาลส่งผลลัพธ์มาให้เราว่า เฮ้ย เราเก่งด้านนี้ เราต้อง present ออกมาด้านนี้สิ <laughs> คือวันนี้ นะ คุณนกมีไข้นะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ ไปฉีดวัคซีนแอนตราเซเนกา ไข้ตัวลุมๆ แล้วก็ปวดตามตัวไปหมดเลยนะคะ อันนี้มันเป็น side effect ของวัคซีนนะคะ ซึ่ง โอ้โห ใจมัน 100% อะ ที่จะออกมาให้อะ สปิริตมันได้อะ ใจมันแม่งยิ่งใหญ่มาก ร่างกายมันแทบจะไม่ไหว แต่เราสั่งตัวเองว่า เฮ้ย ฉันทำได้สิ แล้วมันก็ทำได้ค่ะ พอเราเอาชนะตัวเองได้อะ ทุกอย่างมันง่ายเลยนะ แล้วมันก็ออกมาดีมากอะ ในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณเอาชนะใจคุณได้ค่ะ เอาชนะอารมณ์คุณได้ คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแน่นอน แต่คนทั่วไปอะค่ะ มักจะเป็นแบบนี้ค่ะ มักจะให้อารมณ์เนี่ย ควบคุมทุกอย่าง จริงไหม มักจะให้ ทุกอย่างเนี่ย อารมณ์ของเราเนี่ยควบคุม เฮ้ย วันนี้ไม่สบาย เฮ้ย ไม่ทำ เฮ้ย วันนี้โกรธ เฮ้ย วันนี้โมโห ไม่ เราจะไม่ให้ ม้าด้านพยศเนี่ยมาควบคุมเราได้ เห็นไหม นกจึงก้าวข้ามผ่านมันได้อะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราแม่งชนะได้ทุกอย่างอะ <laughs> เราเอาชนะได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันจะทำไม่ได้ ชนะใจตัวเอง แม่งได้ ชนะทุกอื่นได้ค่ะ นะคะ สุดยอดแม่ พลังใจสุดยอด <laughs> โหลดคลิปวิดีโอครูสิตาลงได้ด้วยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นคลิปที่ครูสิตาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเป็นคลิปเก่านะคะ ไม่ คือหมายถึงว่าให้ครูสิตาค่ะ ลงคลิปก่อน แล้วเราค่อยไปลงนะคะ แต่แนะนำให้เป็นคลิปของเรามากกว่าก็ได้นะคะ คือคลิปจากTikTok ก็ได้ คลิปที่เรา ตัดตกแต่งเองเนี่ยได้หมดนะคะ คลิปอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นประโยชน์เนาะ โอ้ สุดยอดมากนะคะ <clears throat> วันนี้นะคะ เคล็ดลับสายเสก ขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์กดแชร์มาแบบสั้นๆ <laughs> มาแบบสั้นๆจริงๆนะคะ โอ้โห อันนี้ก็ stream กล้องเองนะคะ ผ่านโปรแกรม OBS นะคะ โดยใช้ โน้ตบุ๊กนะคะ เห็นไหม <laughs> เหมือนกล้องมืออาชีพไหมนะ เราทำได้ลูก เราพัฒนาได้ อะไรที่เรา ทำไม่เป็นอ่ะ เราต้องเรียนรู้มัน เราทำได้ เราเรียนรู้ได้นะคะ โอเคไหมคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้บนโลกใบนี้ ปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามา มันก็คือตัว พิสูจน์ใจเราเท่านั้นค่ะ ถ้าเราก้าวข้ามผ่านมันได้อะ เราก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ นะคะ ไปแล้วนะวันนี้น่ะ อย่าลืมนั่งสมาธิ 489 ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง คุณปรารถนาสิ่งไหนนะคะ ให้คุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่คุณมีให้ได้ก่อน และคุณจะได้สิ่งนั้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าวันนี้คุณปรารถนาที่จะมีบ้านหรือว่าปรารถนาที่จะมีคฤหาสน์ แต่วันนี้คุณไม่ได้สำนึกรู้คุณกับบ้านที่คุณอยู่เลย ไม่ได้นะคะ คุณต้องสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ได้ก่อนด้วยความซาบซึ้งใจ สำนึกรู้คุณค่าของเครื่องใช้นะคะที่เรามีนี่แหละ แล้วเขาจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้ครูนกขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วันนะคะ แล้วก็ดูคลิปนิวรอนนะคะ ช่อง 3 เคยเอามาออก ดูภาพยนตร์ เดอะซีเคร็ท นะคะ เป็นกฎระดับโลกค่ะ และฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะลงคอร์สนะคะ 16 สูตรเด็ด ดูดเงินบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพนะคะ รุ่น 3 เปิดรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็ทักครูนกมานะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ Bye bye love you love you ค่ะ